ไปต่อที่สุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรม 25 พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ ภายใต้แนวคิด 2 ทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็งครับ นายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นประธานเปิดกิจกรรม 25 พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ ภายใต้แนวคิด 2 ทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางสุรินทร์ บ้านละเอาะนะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระครูปริยัติกิจธำรง รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ครับ เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พสกนิกรชาวสุรินทร์เข้าร่วมนะครับ เพื่อให้เครือข่ายของกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกระดับ และก็หน่วยงานภาครัฐที่ขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติดและประชาชนในพื้นที่ ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ดำเนินกิจกรรมครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
ภายในงานมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประกอบไปด้วยการเปิดกรวยถวายราชสักการะ กล่าวถวายราชสดุดี กล่าวคำปฏิญาณ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นประกอบพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพล ทอดผ้าป่าสมทบทุนกองทุนเครือข่ายแม่ของแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ และจัดแสดงนิทรรศการเผยแผ่แนวทางการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน จัดแสดงผลงานของหมู่บ้าน ชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ